ใต้ดินไหนอะ
ที่นินตึกเปิดไฟ
ตึกเปิดไฟ
อ๋ออยู่นู่นกันแล้วเหรอ
อยู่โอเค
เดี๋ยวออกโอแก๊สไงโอแก๊สออกได้
ตามหมดแล้ว
มีมีคนใต้ดิน
อยู่ นะมีคนใต้ดิน
ใช่
ตายไหม
ยังไม่ตาย
เฮ้ยยิงผมเหรอ เดี๋ยวใครยิงอ่ะ
มัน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 
มันอยู่ตรงไหนวะ
ใครอยู่ในโอแก๊สอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ยิงได้เลย
มันมันมันไอ้หมวกหมวกซันต้ามัน ตายมั้ง
โอ้โหเกือบโดนผมนี่นะผมหลบทัน
ตายละ อืม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่ ตรงไหน
ตายแล้วมันตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูไม่มีห้ามเลือดอีก
มาเข้ามาเอานี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ไอไอไอคานี่มันลดมันห้ามเลือดไหมอ่ะ
ห้าม
ได้ดี
ห้าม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 
ห้ามรถใหญ่
โอเคได้อยู่
นี่ใส่หมวกซันต้ามาเลยเวน
ผมนึกว่าเพื่อนเห็นปลอกแขนเขียว
โอเคเขียวไม่ใช่พรี
ๆเวลสอง
เจอแต่คายสัตว์ อันนี้วิ่งเขาวิ่งมาเจอกูพอดี
เสียงใครเดินในปั๊ม
ผมผมผม
โอเค ผมอยู่ข้างนอกนะ
อืม
เวกเตอร์
ขาดำเลยเหี้ยกระดูกแตกผมนึกว่าเพื่อนไม่กล้ายิงดีนะเป็นปืนพก
โอเค
มันอยู่ข้างในบันไดสว่างใช่ไหม
มันออกมานอกแล้ว ฆ่าไปตัวนะ
โอ้ย
แล้วอาร์มอ่ะ
ใครหมวกฟ้าเมื่อกี้อยู่ข้างบน
ไม่รู้
มันมันมัน
ออกฟ้าตายไปตัวหนึ่งที่วิ่งข้างนอกอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ผมอยู่บันไดมืดนะ
อ่าผมยังไม่มีใครเข้ายังไม่มีใครเข้า
เออ อาร์มเจอใครก็ยิงเลยตรงนั้นอะ
อ่าผมยังไม่ได้เข้า
โอเค
พี่อยู่หลังกาลาดอยู่ ก็ ฝั่งไปได้สว่างอะ
โอ๊ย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  ตายหนึ่ง
สวย พี่เข้าทางฝั่งก่อสร้างสอง
โอ้โหจะตายว่ะ
ถอยไปอาร์มเธออยู่ไหน
ไหน พี่เข้าทางฝั่งห้องหน้าห้องปืน
อาร์มอยู่ไหน
โอ้เจ็บหนัก
อยู่ไหน
ถามสองรอบแล้วจบ
ใครโดดอ่ะโอโดดปะ
ไม่รู้ไม่ใช่
ผมฮิวอยู่นะอันนี้ผมผม
คุณอามอยู่ไหนอ่ะ มันวิ่งไปทางบันไดมืด
ผมอยู่บันไดสว่างแล้วเนี่ย
มันวิ่งไปทางบันไดมืดมันวิ่งไปทางบันไดมืด
กูอยู่บันไดสว่าง
มันวิ่งไปทางบันไดมืดตัวหนึ่ง
อุ้ยโอ้โห
กูยิงอาร์ม
ตายอยู่ข้างล่าง
พี่พี่พี่ยิง
เอา <laughs> ยิงผมเหรอ่ะ
อืมพี่ถามไปสามรอบแล้วอาร์มอาร์มไม่บอก
ผมเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าอยู่บันไดสว่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเร่งเสียง
ไม่หยุดเลยเนี่ย
เสียงผมเบาเหรอหรือยังไง
ไม่อาร์มไม่ตอบอาร์มเสียงไม่ได้เบาหรอก
มันย่องอยู่ไม่รู้ข้างบนข้างล่างวะ
ข้างบนในอาร์มมันอยู่อาร์มมัน
เนี่ยมันย่องอยู่เนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กตอนนี้มันเงียบแล้ว
กูกระโดดกระโดดกระโดดในกูเนี่ย
ไม่เออเออ คนละเสียงมันอยู่ตรงกลางๆเว้ยทางฝั่งป้อมปืนชั้นสองอ่ะ เหมือนมันอยู่ชั้นบนอ่ะโอ้มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ห้องอาหาร
ไม่มีเน็ตฮะอ่ะกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มันอยู่ทาง
เห็นใคร
เห็นมึงเห็นมึง เมื่อกี้กูได้ยินเสียงมันย่องย่องอยู่แถวๆชั้นสองตรงตรงกลางอ่ะแถวป้อมปืนกลางฝั่งขวา
ต้นเดินเหรอ
กูเดินฝั่งหน้าอยู่หน้าหน้าห้องปืน
เสียงเต็มไปหมดเลยเว้ยงง
นี่โอเดินปะ
มึงหยุดเดินนี่กูกูหยุดละ
กูหยุดแล้วกูหยุดกูหยุดนานแล้วกูหยุดนานแล้ว
มึงเปลี่ยนแม็กอยู่บนนั้นละ มันอยู่ฝั่งแหลมฝั่งบันไดมืด ชั้นสอง
เฮียกูอ่ะหมดไอ้สัตว์เอ้ยอ่ะเดี๋ยวกูขึ้นจากฝั่งบันไดบันไดสว่าง
น่าจะมีสองตัว
ผมยิงตายไปตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งผมว่า มีอีกตัวหนึ่งอะใส่หมวก
ตายหมดละ
อ่า
หมดเด้อฝั่งนู้นหมดเด้อ
ไม่รู้ไม่รู้ นิ่งดิ เหมือนได้ยินเสียงอยู่ มึงนิ่งไหมนิ่งยัง
กูเพิ่งหยุดเพิ่งกูเพิ่งหยุด
มีมีมี กูตาย เฮ้ย
อืม ไม่เคยวิ่ง
ได้
โอ้ผมตายเฮ้ย
โอ้มีหลายตัวมีหลายตัว
อืม
อยู่ให้ก่อน
ตาย
ถอยก่อนมาได้ไหมกำลังไปเติม
ได้ไม่ได้แล้ว
ตายไหม
ข้างในเลยเหรอ
ผมตายแล้วผมตายแล้วอย่างน้อยสองตัว
โอเค
ได้คาริว่าเป็น เออ
แม่งสายดักว่ะ
อืม
ไม่มันยิงกันเหรอ มัน
ไม่กู
โยนระเบิดใส่กันอ่ะ
พี่พี่พี่เข้ามาข้างในแล้ว
อ๋อเหรอ โอเค โอเค
สองตัวข้างใน
ผมอยู่ข้างนอกนะ ผมอยู่ข้างนอก
ได้
กลัวไม่อยากเข้าไปมั่ว
ได้
ถ้าพี่ออกจะออกมาข้างนอกบอกด้วยนะครับ
ได้ได้ แล้วถ้ากูกำลังวิ่งหนีมันอยู่กูจะบอกทันไหม <laughs> ออกถ้าพี่ออกออกประตูข้างอ่ะ ถ้าพี่จะออกอะนะ
ตายไหม
ไม่ตาย ดีเป็นม้าเลยไอสัตว์
เป็นไงมั่ง
กูตาย โอ้ยปืนหมดลูกปืนหมด
เปลี่ยน เอ็ม โฟร์ อะ
มีมีมาเพชรจากหลังรถไฟอ่ะ
อ่า
ไหน
รางรถไฟพวกผมพวกผม
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว เอาเหรอ
อ่า เดี๋ยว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 ตรงไหน
ใครเห็นแล้ว
หลังรถไฟ เนี่ยพี่วิ่งเข้าไปชาร์จใครเนี่ย มันตายแล้ว
โอ้สวย
พวกผมที่ไหนเลยอาร์ม
ไม่ใช่เหรอ
เล่นกูอีกแล้ว
พี่อยู่ตรงไหนอะ
สร้างสามวิ่งกลับมาสร้างสามแล้ว
โอเคนะ
โอแก๊สออกได้
โอเคครับ มีมีคนยิงตรงนี้
ใครยุบไหน
พี่อยู่คนเดียว
ไอเดียว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงคนเดียวสามสามคนพวกกูมาดอมสองแล้ว
อ๋อเหรอ กูก็ไม่ยิงหามฟ้าไอ้สัตว์
มีคนฟาร์มแล้วตรงนั้น มีคนเดินอยู่ข้างใน ครับ ใช่ ใครเดินอยู่ข้างหลัง
พี่พี่
ผมผม
อ๋อ
พี่ขึ้นชั้นสอง ไปเปิดกระเป๋าอะ
ผมเปิดผมเปิด
มีคนมาเปิด ห้องน้ำไปแล้ว
โอเคดี
เหมือนได้ยิน ไม่รู้ตำรวจหรือเปล่าวะ
ก็ออกไปอย่าง
อย่าง ตีกับมันอยู่
เดี๋ยววิ่งด้านนอกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอยู่ได้กำลังเข้ามา
โอเคมันตายแล้ว
เหมือนเหมือนมีคนอยู่ชั้นสองเลย
ผมกำลังขึ้นไปชั้นสอง
ที่ตรงบันไดกำลังเคลียร์ห้องอยู่ วิ่งวะ ลองวิ่งลงชั้นหนึ่งนะ
ผมวิ่งออกมาแล้ว กำลังจะไปไปรถเขียว